ขายดีปานแจก สามกล่อง50กล่องละ20 บาท ขนมปังขนมเค้กหลายอย่างหลายแนว สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้มาเบิ่งตลาดนำกันครับพี่น้อง แนวค้าแนวขายหลายอย่างหลายแนว
ช่วงนี้มันอันนี้อยู่เด้
เอาไปลองมันดูแล้วเอาจะถุงไปทุบงามมันนะที่งาม
งามใหญ่เนาะถุงจักบาทแล้ววะ
20 บาท
20 บาท ว้าวนะปูนาขาเก
เมื่อเขาจะเอาแบบกระตาหุ่นได้
เสือไปล่าง
อันนั้นยังเกิดยังน่ะเอ้ยกระปู
อีหยังโอ้นี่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 บอกเขาเอิ้นแงบแงบแงบว่าซั่นแงบใส่กบ
เดี๋ยวสิ ว่าอ้ายเจ้าของอีสานนะเขาบ่คือเราบางนั้นเขาบ่คือตั้งแต่โกโลกระดาก็ยังซื้อเขาคือหยังยังมาคือว่าอ้ายเจ้าของสิรู้สิมัน
ส่วนทางนี้บรรยากาศคึกคักครับ แม่ค้าก็ซุ่มแซวลูกค้าก็แซวซุ่ม บรรยากาศคึกคักตลาดหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี สุดยอดบรรยากาศการค้าการขายมื้อนี้ครับ
โอ้สบายดี
บรรยากาศดีฝนบ่ตกครับ หลังจากฝนตกเมื่อวานเบิดมื้อมื้อนี้ฝนบ่ตก
มันบ่อันนั้นบ่มันบ่แห้งขึ้น
เบิ่งกันสิ
เอาตกบ่นอเอาตกเดี๋ยวจังโตเอาปะไอ้จ้าโตให้จ้า
กดออกแต่เด้อครับพ่อกินเบิ้งเด้อเช่าเข้าด้านนี้เด้อผู้ละแก้วสองแก้วต้มให้กินที่กันคือเก่าโดนโดนนานๆพ่อกันที่นึงสกุลนครเข้าพ่อกันคือเก่าแต่ว่าบริพ่อกันคือนักความตักเอาไปในบ่อ
สุดยอดเลยครับผมปลาบึกปลาเบิกว่าซั่นโลละ40 บาทตัวใหญ่เลยเนาะปลาเบิกแล้วก็ปลายังหลายอยู่พุ่นข้างพุ่นปลาย่อนปลาตองกายหลายอยู่ร้านแม่นอมแม่นอม3,000บวกมันจัดเต็มเลยครับ สุดยอดบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดหัวนา
บำรุงไตแก้ปวดกินที่เด้ออยู่นี่
โอ้
ตักเอาไหมครับตักความร้อน
หมอลำก็มีคนว่า
ตักความตักเอาไหม
ทางคนเนาะหมอลำ
ตักไปโดนอาจจะเย็น
ฝนอัวคักหมดเนี่ยบ่แม่นงานวัดเลย เออ
รักษาไขคอด้วยตัวนี้
ลูกค้าสั่งเองตัวนี้
แก้เส้นตึง
สั่งเองจ่ายเงินเอง
ปวดขากินรอด
ป๊าดสุดยอดเลยครับบรรยากาศการขาย
ช่วงงานปากแห้งนี่ผมบ่แก่ฟรีเด้
ตลาดนัดหัวนาร้านแม่นอม 3,000 โบกครับ
ต้องไปกินที่ไปอยู่นี่ละ บ้าน
80 บาทจ้า
นั่นสมุนไพรครับผมตัว
โอ้แมงครับเนาะ
แบบบ่ตัดหัวโลละ40
นี้
แมลงครับ
บาท
ทั่วไป
100ต่อ 180 บาท
อัพยา ยามะเกลือ กินแล้วว่าไทยชุดขาพยาธิโดยตรง
ตกตัวละบาทกว่าเกือบ2 บาท แมงครับว่าซั่น
เจ็ดสามยุด
แมงครับ100ต่อ180 บาท โอ้โหเนาะ สุดยอดเลย
ตักควันกับตักไป ยาฆ่าพยาธิ
ถ้าผมก็เลือกปลาเอือบ
ห่อละ20 บาท
ถ้าผมก็เลือกกล้วยโอ้
กินแล้วบ่ทายโจกจ้า
แนวค้าแนวขายคนมีหลายแนวเลยครับแม่น้อม
ฆ่าพยาธิโดยตรง
ของป่าตามฤดูกาล
ถ้านักๆก็กินสองห่อเทียเดียว
มีปลาแม่น้ำโขงปลาเขื่อน
ถ้านักนี่เคยกินมาหลายแบบ พยาธิก็ตายเพื่อเลย
กบก็มีตอนนี้
ไปกินสองห่อโลด
กบหน้าตาฟางก็มี กบหน้าทางพุ้นก็มีหนังแห้ง
ตื่นเช้ามาอีกทั่วเดียว
หนังแห้งบักกล้วย
บ่ว่าชนิดไหนขาพยาธิโดยตรง
ถ้าพี่ก็หอยหอมหอมหอย หอมหอยหอยหอม
ยาขา
ถุงละ 100ว่า ถุงใหญ่แล้วของเพิ่นถุงละ 100ยังหลายอยู่ครับ
บ่แม่นยาทายเด้อตัวนี้ กินแล้วบ่ทายโจกจ้า
สุดยอดเลยครับ บรรยากาศการค้าการขายมื้อนี้
ตื่นเช้ามานี่ทั่วเดียว
จำเลย เหมือนมีอะไรมากินกระดูกเขาเรียกว่าน้ำมันไขข้อมันหมดนะครับหรือว่าน้ำมันไขข้อมันแห้ง
กล้วยดิบ
ไขข้อมันเสื่อมไขข้อมันอักเสบเป็นโรครูมาติซั่มโรครูมาตอยด์ปวดตามข้อเจ็บตามหัวเข่านะครับสันหลังนี่เกี่ยวกับโรคเส้นนะครับ
ร้านแม่รอน 3,000 โบกตัวนี้
ข้อที่สองครับ
ยังเยื้องกันกับร้านแม่น้อม
นี่มันจะคลายเส้นเอ็นนะครับ
แม่รอน 3,000 โบก
สำหรับอย่างที่สามมันจะบำรุงไตแก้ปวดหลัง
มีปลาอันนี้ละ ปลาบึกปลาอิหยังบ่เนี่ย
ไม่ว่าท่านจะเป็นไตเสื่อมไตอักเสบปวดหลัง
ปลาน้อยๆเขาเอิ้นปลาหยังบ่เนี่ย
บ่อยๆนะครับสำหรับคนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบนะครับพี่น้อง
กบนา
มักจะเป็นนิ่วในไต เพราะอะไรครับเพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำกรองเลือด
เออถุงละ 100ว่าซั่น
และก็กรองฮอร์โมนเข้าสู่ร่างกาย
เฮ็ดเป็นถุงถุงละ 100
ถ้ากลั่นกรองไม่ได้เยี่ยวมันเหลืองบ่อยๆไม่ค่อยดีนะครับ
เออ
สำหรับคนที่เป็นไตอักเสบ
เออเลือกเอาก็โล 150
นั่งนานก็ไม่ได้ครับปวดในกรวยไตนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตในการรักษาได้ดีอย่างไร
ปูนาถุงละ 20 บาท
คนไหนที่กินแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น
ได้หมกหยังมื้อนี้
อยากได้อยากติดตามอีก
ปลาน้อย
ต้องการจะซื้อยาอย่างนี้เอาไปรับประทาน
บ่ โอ้หมกปลา
ปลาน้อย
ติดตาม
น้อย
ปลาน้อย
นามบัตรของผมมีครับ
เออเพราะว่าแต่หม
ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ
กกุ้งบ่มีเนาะ เออ มีหมกปลาน้อยว่าซั่น
ท่านเขียนจดหมายและก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับ
ปลาน้อยใส่อัน ลีเนาะลีแยง
ในนามของนายสำรองสุภาวงศ์เลขที่
ปลาน้อย ปลาน้อยคือกัน
164 หมู่ที่
อืม
18 บ้านโนนสวรรค์
ปลาคอ แม่น
ตำบลสว่างแดนดิน
หมกปลาลูกคอกเนาะ
เออคอกมันใหญ่แน่
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัด
เออ
มันใหญ่เลยอยู่นี่เนาะช่วงนึงอะ
สกลนคร รหัสไปรษณีย์
เออ
ก็นอนแต่ตักเขาไม่
ทางพี่ขายดิบขายดี บรรยากาศคึกคัก
ตักไปโดนอาจจะเย็น
โอ้กับข้าวกับข้าวถุง
มันปวดไม่ได้กิน
อาหารสำเร็จเลย
ทดสอบกินเบิ้งสักวันอยู่นี่
หอมเนาะหอมแนวกินเพิ่น
มีแบบต้มแบบดองแบบลวก ที่ทุกสูตรเด้ออยู่นี่ มักแบบดองเอาแบบดอง แต่ว่าพวก
โอ้จิโปมแมงสะดิ้งจิ้งหรีด ลูกต่อเขียดแห้ง
พุละแก้วสองแก้ว กินเหล้า
กบน้อยซั่นกบน้อยกบนาถุงละ100
รสชาติจะบ่ขม ต้มกินต่างน้ำแค่น้ำ
แนวกินแนวอยากบ้านๆ ปูนาว่าซั่น ปูนาถุงละ20 บาท กุ้งน้อยก็มีกุ้งฝอย กุ้งฝอยก็ถุงละ20 บาท ของแซ่บผู้เฒ่าตัวนี้ หมากพลู โอ้ถั่วมัดใหญ่ๆมัดละ10 บาท ลาบปลาตอง ลาบปลาตอง20 บาท หมาก ไม้
ปลั๊กไฟสายไฟโคมไฟหม้อ
เห็ดตาโล อันนั้นก็หอยจูบ
นะครับ หรือว่าจะได้โคมไฟส่องกบส่องเขียดโคมไฟหม้อแบต
ปลาทูแซ่บปลาทูนัว
ขนาดกำละ10ได้แม่เด้อ
มื้อนี้ขายดิบขายดีเว้ยยาย
ค่ะ 10 บาทค่ะ
เอามัดหนึ่ง
ค่ะ เอาขึ้นใส่ถุงนี่แม่ ย่านมันบ่ได้กิน เอาแม่อะ ค่ะ มีผักค่ะ ปลูกค่ะ มุงไว้แล้วก็เลย มันฮอดยามขายแล้วก็เลยเอามาขายค่ะ มันพอดีขาย เอาแม่ 10 บาทค่ะ เท่าไหร่ค่ะ
หมากแตงก็สอบใหญ่ๆ สอบละ20 บาท
ค่ะ
ถั่วก็กำละ10 บาท ครับ เจ้าของสวนมาเอง
ค่ะ ค่ะ 20 บาทแม่แตง เอาเลยค่ะ เท่าไหร่
20 บาท 20 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่แม่ เอาเลยไหมคะ เอาเด้อค่ะ
ขายดิบขายดี
ค่ะ
ขายดิบขายดี
ขายดีขายดีของสวนบ้านเฮา คนมันใหญ่ๆนะแม่
ของสวนบ้านเฮาเองครับพี่น้อง
ขึ้นมาเลยค่ะ ตัวนี้ใหญ่ๆแฮง
มัดใหญ่จักบาท 20 บาท
เออ
มัดใหญ่ 20 มัดน้อย 10 บาท
แซ่บ
เออ
อ่ะ 10 บาททุกอย่างค่ะ เช่าแต่บักแตงเด้อค่ะ เลือกเอาค่ะ
เออ เช่าแต่หมากแตง
ของอีแม่
หมากถั่ว 10 บาท ผักทางพุ้นก็ 10 บาท
เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะ เลือก เลือกค่ะ
เจ้าของสวนบ้านเฮานี่แหละครับ ปลูกเองขายเอง
10 บาท
บรรยากาศทั้งที่
โลนึงก็จ้าเลยเด้อโล 60 บาทจ้ะ งามๆเลยแม่จ๋า ครับก็มี
คนก็กำลังไปกำลังมาครับสุดยอดบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดบ้านหัวนา อำเภอเขมราฐ อุบลราชธานีครับ ชาวบาทชาวบาทพริกหมักแตงถุงละ20 บาท อันนี้ก็10 บาท10 บาท แนวคัดหมอคัด 10 บาทครับ บรรยากาศคนกำลังไปกำลังมาลูกค้ากำลังงานคึกคักครับ ตลาดนัดหัวนาครับ โอ้อันนี้ติ๊บข้าวใหญ่ก็มีติ๊บข้าวอันนั้นก็มี ติ๊บข้าวตัวนี้ เพิ่นลุ่มหยังกันน้อ โอ้ขนม โอ้ มื้อนี้เพิ่นลุ่มกันหลาย พุ่นน่ะ3 กล่อง50โอ้ขนมเปี๊ยะขนมหยังพุ่น ขายดิบขายดีโอ้เพิ่นลุ่มเว้ย ว่าแต่เพิ่นลุ่มอิหยังหลายๆ ขนมขนม ขนมปังขนมเปี๊ยะพุ่นน่ะ เพิ่นเอามาเล่มื้อนี้3 กล่อง50 บาท
ไว้กินน้ำกาแฟ3 กล่อง50ครับผมขายได้หมดเลย
อยากได้อยู่คือคนหลายซะเดี๋ยวๆๆหาจังหวะเข้าไปก่อน เข้าทางใดล่ะ ขนมเปี๊ยะขนมอิหยังเนี่ยขนมปัง3 กล่อง50 บาทโอ้เอาก่อนเอาก่อน
ครับผมจำได้อยู่ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขายดิบขายดีฮ้วยมันสิเบิดหนีปากก่อนแล้วบ่
สองอันเดียวเอาด้วยครับ
คือหลายแท้ อุ๊ย
ครับเบิดแล้ว
ตัวเราอยากได้คือเหลืออันเดียว <laughs> นั่นเบิดจำ
ครับผม
โอ้ขายดีเว้ยลุ่มนี่ ทันบ่น้อ
3 กล่อง 50 บาท
โอ้แม่นแจกฟรีแล้วลุ่มปานนี้โอ้สุดยอดเลย
ตามใจเลยครับผม
แต่ตัวเราอยากได้เบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
โอ๊ย บ่ทันบ่ทัน
ขอบคุณครับ
ขนมปังขนมเปี๊ยะใส่เลย
เค้กผมหนักเครื่องก่อน
โอ้ยบ่ทันแล้ว
หมดแล้วเหลืออันเดียว3 กล่อง50ครับ
3 กล่อง50 บาท
3 กล่อง20กับเบิดแล้วครับเบิดเดี๋ยวนี้เลยแล้ว
ฮะ
ขอบคุณครับ เอาแล้วครับข้างหลังเพิ่นเอาเบิดละครับ
อิหยังเพิ่น
เดี๋ยวได้ใส่ให้ผู้นี้ถ่าโดนแล้ว 50 บาทนะครับมีแบ่ง 50ป่ะครับ
สามกล่อง 50
ผมเหรียญผมสิว่ามีแล้วเหรียญผม มาครับมาแม่มา
ยังอัน
เอาทีละอันก็แม่เดี๋ยว3 กล่อง 50 บาทครับ
สามกล่อง 50อันเดียวนี่เด้อ อันเดียวจักบาท
มีเหรียญบ่ครับโอ้ขอบคุณมากๆครับผม
อันเดียวจักบาทนี่มันเหลืออันเดียวนี่
อันเดียว20 บาทครับ
โอ้ยเอา20 บาท <laughs> มันเหลืออันเดียวก็เอาอะ
3 อัน 50ครับอันเดียว20 บาทครับ
เออตัวใดล่ะใส่กันให้มันได้
ครับ
ห่วยจะว่าอันเดียวบ่ได้นะมันมีอันเดียวนี่
ยกเลย ยกเอา อันนี้เอามีผู้เอาไปเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่เค้กเขาแห้งงาม
เออ อันนี้นะครับเนี่ย
เอาเดียวป่ะครับ
เออมันมีอันเดียวเนาะอยากได้สามอันอยู่ <laughs> โอ้ยอยากได้สามอันอยู่เพิ่นเหลืออันเดียว ขายดิบขายดีว่าแม่นแจก แม่นหยังแหละอย่าไปเหยียบกระปูเพิ่นเด้อ <laughs> เหยียบกระปูเพิ่นตายเลยเมาเด้อ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
480แล้วครับเด้อ 3 กล่อง 50ครับเอาค่ากันได้หมดทุกอย่างครับ
สามกล่อง 50 เอาเลยเอาเลยโอ้ขายดีปานแจกเลยสุดยอด ขนมปัง
ขาย
ขนมปังขนมเปี๊ยะ
สดใหม่อีกต่างหากครับ
สดใหม่เพิ่นว่า โอ้
ขายไม่แพงขนมสดใหม่ด้วย
อืม สุดยอดสุดยอดเลยครับว่าแม่นแจกว่าแม่นเพิ่นลุ่มอีหยังลุ่มขนมปังครับ
3 กล่อง 50
ท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับ
บรรยากาศคึกคัก
ท่านอยากจะศึกษาเรื่องสมุนไพรเชิญแวะเวียนเข้ามานะครับ
มื้อนี้สุดยอดบรรยากาศการค้าการขายมื้อนี้
สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้
หลังจากฝนตกมื้อวาน
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังทางนี้ครับ
หนักเบิดมื้อมื้อนี้ฝนบ่ตก พี่น้องเฮาก็ออกมาหาเลาะตลาดครับ
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้
ตลาดนัดหัวนาอำเภอเขมราฐมื้อนี้คนไปคนมาหลายขนาด
เวลา กินก็เจ็บไม่กินก็เจ็บ
สุดยอดเลยครับ
กินก็แน่นไม่กินก็แน่น บางคนเนี่ยทั้งเจ็บทั้งแสบ
อืม
กระเพาะอักเสบหรือว่ากระเพาะเป็นแผลไหมครับ บางคนเรานั้นมีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร ท้องนี่มักจะอืดเฟ้อเป็นประจำและก็แน่นท้องบ่อยๆนะครับ
หมักเผ็ด
บางคนนี่ลมตีขึ้นแน่นหน้าอก ขัดสันหลังหายใจไม่ค่อยสะดวก
ถุงจักบาทหมักเผ็ดนี่
มักจะอืดท้องอยู่ตลอด
10 บาทเออเอาถุงหนึ่ง
ถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกครับอืดท้องไม่หาย
เดี๋ยวหาเหรียญก่อน
ผู้ที่ว่ามีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร
บ่กินเผ็ดแต่ซื้อไปก็กินได้หน่วยสองหน่วยก็เน่าก่อน
ลองซื้อเอายาสมุนไพรตัวนี้ไปใช้ดูครับ แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้นะครับจะเป็นชุดรวมครับ
ถุงละ10 บาท
ท่านที่มีขับลมแก้ท้องอืดมีสมานแผลมีรักษาอักเสบนะครับให้พี่น้องลองต้มกินทุกวันนะครับ
ครับ หมักเผ็ดหมักเขียบ ฮ้วย หมักเขียบ งามๆเลยเนาะ
ราคาชุดละ 50 บาทเท่านั้นเองครับ
ถุงละ 20 เนาะ
เชิญเลยครับ
แม่นหยัง <laughs>
ลองใช้ลองรักษาดูครับ เงิน50 บาทนะครับพี่น้อง ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ครับดอกเบี้ยเสียหายมากกว่านี้ครับซื้อหวยซื้อเลขมากกว่านี้
โอ้ยไส้กรอกหมกหยังซั่นน่ะ โอ้
50 บาทพี่น้องไม่จนผมก็ไม่รวยครับ
หมกไก่10 บาท 10บาท 10 บาทนะครับ
หรือว่าจะเป็นด้านสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงอย่างนี้เราก็มีนะครับ
20 บาท
โรคริดสีดวงเนี่ยนะครับ พี่น้องคนเราเป็นอยู่หลายชนิดครับ บางคนนี่เป็นริดสีดวง